เขาบอกภาษาบอลนะ ภาษาไทยภาษาบอลอยู่วนอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวค่อยลอง
ไม่ใช่จะได้รู้ว่า step ไหน
ลองเลยลองเลย ถังน้ำที่ไอ้นั่นได้ครับได้ครับเดี๋ยวนะเราพี่ครับ เห็นที่ว่าถังน้ำอ่ะ ไอ้ถังสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ ถังสี่เหลี่ยม ครับอยู่ที่โรงพ่อครับผมได้
อย่างนี้ถ้าทำเป็นรูป
ก็คือถ้าเราไม่ใช้แรงส่งสูงๆเราไม่ต้องหมุนใบพัดหลัง มันสามารถหยุดได้แล้วหมุนได้
มันเข้าถ้าไม่แพ้ไอ้อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างงู้นอ่ะปุ๊บขึ้นไปได้เลยใช่ไหมถึงไหม
ถึง
เนี่ย
10 กว่าเมตร
อยู่ในขั้นที่3ขั้นที่3ก็คือนั่นแหละครับมี เชื้อเข้ามาแล้วเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับ สามารถที่จะเคลื่อนที่เนี่ยภายในไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็คือออกไปยัง จุดหรือบริเวณที่มีปัญหาในการที่มีคนอาจจะติดเชื้อหรือแพร่เชื้อมานะครับเช่นจากอำเภอเมืองไปสามงามเนี่ยใช้ระยะเวลา ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็ เครื่องไม้เครื่องมือเช่น รถที่จะใช้สำหรับ ฉีด ข้างๆสิ่งที่เขาได้ไป โดนแพร่เชื้อมานะครับเอาวงนอกตีวงเสียไปตีวงเสียไม่ให้มันบานออกไปนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ของ คณะแพทย์คณะหมอเข้าไปดูว่าเชื้อที่ติดมาติดในกอในขอในงอยังไงนะครับอันนี้เป็นการตีวงให้ไม่ให้เชื้อลามระบาดไปนอกจากอำเภอที่เกิด เชื้อติดต่อมานะครับซึ่งก็ตอนนี้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า
เอาไปเอาบัดเถียดิ ใส่ใส่ใส่ ไปไหมพอไปเอาให้ ตึ๊ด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  ฮะ ให้พอไปเอาอยู่ล่ะ ตึ๊ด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 ไปแล้วไปแล้ว พอเอาให้ละ ไปพอดได้ไปคนละ เฮ้ย